สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะ แนะนำนะฮะ การเขียน Razor แบบเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ เราจะ เรียนรู้เกี่ยวกับการประกาศตัวแปรนะฮะ เริ่มจากนะฮะ add new นะครับ items แล้วก็เลือกเว็บแล้วเลือก Razor นะฮะ ทางด้านขวานะครับเลือก web page นะฮะสำหรับชื่อ web page นั้นนะสังเกตดูนะฮะจะมีนามสกุลเป็น .ch cshtml นะครับ นะฮะเนื่องจากว่าโปรเจกต์นี้เราสร้างด้วยเลือกใช้ภาษา C Sharp นะครับ เมื่อสร้างแล้วนะครับ คุณสังเกตดูนะฮะ ในแท็บ title นะครับ แท็ก title ภายใต้ head นะครับ ประกาศข้อความนะฮะว่าสวัสดีครับ วันนี้เวลานี้ คือ นะครับ นะฮะผมจะเรียกค่าวันวันและเวลา นะครับในในวันที่ผมได้ ทำคลิปนี้นะครับ ด้วยการประกาศ assign นะครับ แล้วก็ datetime dot now นะครับ datetime นี่ก็เป็นเป็นคลาส สำเร็จรูปของ เอ เอส พี นะครับ datetime dot now นะฮะผลการรันก็จะเป็นแบบนี้ฮะ นะฮะแต่ปรากฏอยู่ตรงขอบหน้าต่าง นะครับ พื้นที่สั้นไปหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมให้มัน มาแสดงผลบน body ดีกว่านะ ไฮไลท์ข้อความนะครับ แล้วก็ลากมาวาง ตกวันไปนิดนึง โอเคนะครับ วันนี้เวลานี้คือ นะฮะ at datetime dot now นะครับ เมื่อรัน นะครับ ก็จะแสดงค่า วันเดือนปีนะฮะ แล้วก็เวลา นะครับ โอเคไหมฮะ ทีนี้ เราจะ สร้าง statement กันนะครับ เราประกาศ Razor นะฮะแบบหลาย ๆ บรรทัดดูนะครับ เราใช้เครื่องหมาย assign แล้วก็ เครื่องหมาย sharp เอ่อขอโทษนะเครื่องหมาย brace นะครับปีกานะครับ ประกาศตัวแปรชื่อว่า first name นะฮะ first name ตัวนี้เนี่ยมีชนิดข้อมูลเป็น string นะครับ นะฮะแล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่บรรทัดที่ สาม นะครับ ประกาศ เรากำหนดค่าให้กับตัวแปร first name นะฮะ ตัวแปร string เนี่ยคือตัวแปรนี้จะเก็บค่าตัวหนังสือ นะครับ ตัวหนังสือที่ผมใส่ลงไปก็คือขวัญชัยชื่อผมเองนะครับ ในบรรทัดที่ห้านะฮะผมประกาศตัวแปร last name นะฮะซึ่งเป็นตัวแปรแบบ string เป็นแบบอักษรนะครับ แล้วก็ใส่ค่าเท่ากับวัชระแบบนี้ นะครับ สังเกตดูนะฮะว่า ประกาศตัวแปร first name กับ last name เนี่ยต่างกันตรงที่ว่า บรรทัดบนเนี่ย first name เนี่ย กำหนดค่าทีหลังนะฮะแต่ว่าบรรทัดที่ห้าเนี่ยซึ่งเป็นตัวแปร last name เนี่ยประกาศ ประกาศค่าหรือกำหนดค่าให้กับตัวแปร last name ทันที นะฮะ จะประกาศก่อนก็ได้ประกาศหลังก็ได้นะครับสำหรับตัวแปรประเภทที่มีชนิดข้อมูลที่แน่นอนนะครับ คือเป็นตัวเลขหรือเป็นตัวหนังสืออย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับ ทีนี้แสดงผลนะฮะ ก็คือใส่ใน tag body นะฮะ ผมคือ at first name แล้วก็เว้นวรรค at last name เห็นไหมครับ มันก็จะดึงชื่อของผมออกมาแสดงชื่อและนามสกุลนะครับ เพราะว่าเรียกทั้ง first name กับ last name มาใช้นะครับ จากนั้น ผมประกาศตัวแปรอีกตัวหนึ่งนะฮะ ประกาศตัวแปรแบบเลขจำนวนเต็มนะครับ integer เนี่ยเป็นเลขจำนวนเต็มนะครับ ชื่อว่า age นะฮะ age นะฮะ เท่ากับ สามสิบห้า นะฮะ เป็นอายุของผมเองนะครับ ทีนี้ในแท็ก body เนี่ย ผมต้องการดึงอายุออกมาแสดง ผมก็ประกาศในแท็ก เอช สาม นะครับ อายุนะครับ at age นะครับ จากนั้นรันนะฮะ ลองรันดู โอเคนะฮะ ผลการรันก็คืออายุ สามสิบห้า นะฮะ ข้างหลังนี่เราสามารถต่อท้ายได้นะครับ เช่นผมใส่ตัวหนังสือต่อท้ายไป ก็เป็นอายุ สามสิบห้า แล้วก็ปี เห็นไหมว่า Razor เนี่ยมันสามารถที่จะเขียนลงไปภาษาลงไปเป็นเนื้อเดียวกับ tag เอช ที เอ็ม แอล ได้ทันทีนะครับนะทีนี้ผมประกาศตัวแปรอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวแปรเก็บค่าน้ำหนักนะครับ ผมตั้งชื่อตัวแปรว่า weight นะฮะ ซึ่งสังเกตดูนะฮะ มันจะมี data type มีชนิดข้อมูลเป็น double นะฮะ double weight แล้วก็ semicolon นะฮะ แล้วขึ้นบรรทัดใหม่บรรทัดที่สิบนะฮะ weight เท่ากับ เก้าสิบห้าจุดห้าห้า โอเคนะฮะ ทีนี้ผมต้องการแสดงค่าน้ำหนักนะฮะ ต่อท้ายอายุไปนะครับ ใน body นะฮะ tag เอช สาม เนี่ย ผมก็ประกาศว่าและหนักจุดๆๆกิโลกรัมนะครับ ตรงจุดๆๆเนี่ยผมก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมาย assign แล้วก็ weight นะฮะ เพื่อดึงค่าน้ำหนักออกไปนะครับ น้ำหนักผมกำหนดให้เป็นทศนิยมนะ คุณดูนะ นะ ก็จะแสดงค่าออกมาแบบนี้ โอเคนะครับ จะใช้ float ก็ได้นะครับ หรือจะใช้ double ก็ได้นะฮะ ก็ ก็เลือกให้เหมาะกับขนาดของข้อมูลก็แล้วกันจากนั้น จากนั้นทำอะไรต่อ <coughs> ทีนี้ผมประกาศตัวแปรแบบไม่ระบุชนิดของข้อมูลนะครับ ชื่อว่า full name นะฮะ การประกาศก็คือต้องใช้คำสั่ง var นะฮะ variable นั่นเอง var full name เท่ากับ first name บวก นะฮะผมใส่ single quote นะฮะ แล้วก็เคาะ space bar สองที นะครับ แล้วก็บวกด้วยตัวแปร last name แบบนี้นะครับ นั่นหมายความว่าเอาค่าของตัวแปร first name บวกด้วยช่องว่าง หนึ่ง ช่องนะ space bar สองที แล้วก็ตามด้วยค่าตัวแปร last name ทีนี้ผมจะแสดงชื่อเต็มนะฮะชื่อเต็มก็คือเอาชื่อกับนามสกุล มารวมกันนะครับ ชื่อเต็มของผมคือนะครับผมประกาศในแท็ก เอช สี่ ในบรรทัดที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด นะครับสังเกตนะครับ ชื่อเต็มของผมคือ at full name นะครับ ก็ใส่เครื่องหมาย at นำหน้าค่าตัวแปรนะครับ นะผลที่ได้ก็คือนะครับก็จะแสดงชื่อ ขวัญชัยวัชระนะฮะแบบนี้ นะครับ ทีนี้การประกาศตัวแปรแบบว่าเนี่ยมันมันบังคับนะครับว่าคุณจะต้อง ระบุ ชื่อและข้อมูลนะครับ ก็คือ full name เท่ากับ แล้วก็ใส่ค่าไปเลยนะครับ แต่ ถ้าเราไม่ระบุ ค่าของข้อมูลนะครับ เช่นประกาศว่า var next age นะครับ คืออายุในปีถัดไป นะครับ แล้วก็จบ semicolon สังเกตดูนะฮะ มันจะไฮไลท์ว่ามันจะขีดเส้นใต้นะครับ เตือนว่า พบข้อผิดพลาดนะครับ แต่ ทีนี้ในบรรทัดที่ สิบห้า ผมลองใส่ กำหนดค่าอายุปัจจุบันแล้วบวกหนึ่งเข้าไป แล้วไปเก็บไว้ในตัวแปร next age นะครับ ก็คือปีหน้าผมอายุ สามสิบหก ปี นะครับ ผมลองนะฮะ ลองไม่รู้ไม่เห็นนะครับ ใส่ข้อความลงไปนะครับ ในแท็ก เอช ห้า ปีหน้าผมจะอายุนะครับ เว้นวรรค นะฮะจุดๆอะไรครับ assign แล้วก็ next age นะครับ นะดูนะฮะ ลองลองรันดูนะครับว่าใช้ได้ไหม โอเคไหมฮะ อ่าไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะไปแจ้งเตือนที่บรรทัดที่ error นะครับ คือบรรทัดที่ สิบสี่ ดังนั้นเนี่ย มันจะต้องกำหนดค่าให้กับตัวแปร ทันทีนะฮะ ถ้าถ้าคุณไม่ได้ระบุประเภท ของมันให้ชัดเจน นะครับโอเคไหมฮะ ถ้าเราใส่เป็น next age เท่ากับ age บวกหนึ่งแบบนี้มัน มันมันยังพอจะ เดาได้ว่าข้อมูลชนิดของข้อมูลนั้นเป็นอะไร นะครับ โอเคนะฮะ สำหรับ คลิปนี้นะครับก็ ขอจบการ สาธิตนะฮะการประกาศ ตัวแปรนะครับขั้นพื้นฐานนะครับ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ